ในแต่ละวันโรงพยาบาลต้องจัดเตรียมซองยาให้กับผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางความเร่งรีบและภาระงานที่ถาโถมของบุคลากรทางการแพทย์ แต่คุณรู้ไหมว่าแค่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้ผู้ป่วยได้รับอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ที่ผ่านมาโรงพยาบาลหลายแห่งเคยเผชิญกับปัญหาการจัดยาให้ผิดคน ผิดชนิด ซึ่งเกิดจากความเร่งรีบ และภาระงานที่ล้นมือของเจ้าหน้าที่เภสัชซึ่งล้วนเป็นความเสี่ยงที่ไม่ควรเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ แต่วันนี้ซินมีนวัตกรรมใหม่ๆมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเครื่องตรวจสอบซองยาด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อลดความผิดพลาด เพิ่มความปลอดภัย และยกระดับมาตรฐานการให้บริการในโรงพยาบาล วิธีการใช้งานง่ายๆเพียงแค่ สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สแกนใบนำทางผู้ป่วย เริ่มจากเจ้าหน้าที่หรือเภสัชกรนำใบนำทางผู้ป่วยมาสแกนที่เครื่อง ระบบจะโหลดข้อมูลชื่อผู้ป่วย พร้อมรายการยาที่ต้องจ่ายให้โดยอัตโนมัติค่ะ ขั้นตอนที่ สอง วางซองยาบนสายพาน วางซองยาที่จัดเตรียมไว้บนสายพาน เครื่องจะทำการสแกนยาและลักษณะยาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องกับข้อมูลในระบบ และขั้นตอนที่ สาม ระบบตรวจสอบความถูกต้อง ระบบ เอ ไอ จะทำการตรวจสอบว่าชื่อยาตรงหรือไม่ ปริมาณยาเท่ากันไหม และชื่อผู้ป่วยตรงกับใบนำทางหรือเปล่า หากข้อมูลถูกต้อง เครื่องจะแสดงผลเป็นผ่านบนหน้าจอ แต่หากพบข้อผิดพลาด เช่นยาผิด หรือชื่อผู้ป่วยไม่ตรง ระบบจะแจ้งเตือนทันที เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่แก้ไขข้อผิดพลาดก่อนถึงมือผู้ป่วยค่ะ เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ ในการใช้เครื่องตรวจสอบซองยา ก็สามารถช่วยลดความผิดพลาด เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดเวลาของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบซ้ำ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ป่วย เครื่องตรวจสอบซองยา เอ ไอ จากบริษัทบางกอก Global Software เทคโนโลยีที่ช่วยให้ทุกซองยาถูกต้อง ปลอดภัย เพิ่มความมั่นใจให้คุณ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ